เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคืนนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถสวยราคาสุดคุ้ม เพียง 59,999 บาทเท่านั้นเองเลขสวยๆครับ ราคาไม่แพงเลยสดได้ผ่อนได้ด้วยนะครับผ่อนแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองเหมือนผ่อนมอไซค์ครับ รถก็สภาพยังดียังหล่ออยู่เลยครับไปขี่ใช้งานสบายเดินทางไกลสบาย ตัวรถสวยงามเล่มเอกสารครบแน่นอนภาษี67ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้ครับติดแบ็คลิสต์ออกรถ 5,000 จบเลย เป็นตัวท็อปเลยครับ 03S ตัวท็อปครับปี 03 พิกัดดูรถอยู่นครปฐมสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เล่มเอกสารครบ ภายในเบาะผ้าเดิมๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ตัว S ครับไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับ เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไม่ขาด ภายในสะอาดเดิมๆพร้อมใช้ห้องเครื่องสวยงาม คานหน้าเรียบเดิมบางไม่มีรอยชนหนัก คานหน้าบางๆเลยนะครับสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ